นี่นี่สงสัยจะเอ่อ อะไรนะ work from home ยาวไปอีกสักสองสามเดือนมาดูอาการนะ
ครับ น่าน่าจะสองเดือนพี่น่าจะสองเดือนอ่ะเดี๋ยวผมเอาภาพให้ดู
อื ม อ่าอ่าอ่าว่าเลยแล้วกันนะเดี๋ยวใครมาไม่ทันก็ดูย้อนหลังเอา
ได้โอเคครับอ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อ share screen นะครับอ่า แชร์หน้าจอเลยแล้วกันครับ อ่าเห็นไหมครับพี่
อ่าเห็นละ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 เรียบร้อย
โอเคนะครับ
ขึ้นจอเต็มมาให้หน่อยขึ้นจอเต็มมาให้หน่อย
เอ่อ โอเคได้ครับได้ครับเดี๋ยวนะโอเคครับ ในสถานการณ์โควิดนะครับอ่าตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยผมเอา เขาเรียกไทม์ไลน์นะครับของการแพร่ระบาดรอบที่แล้วนะครับอ่าเขาเรียกว่าเดจาวูครับพี่นะครับมาย้อนรอยว่าเฮ้ย
คุณคุณ
มันจะ
คุณคุณ
มันจะมีเรื่องของความผิดพลาดหรือว่า timing ไหนที่เราต้องระวังนะครับในเรื่องของการแพร่ระบาดนะครับ
ครับ อืม
เอ่อผมนับเนี่ยไทม์ไลน์นะครับ จากสงกรานต์ปีที่แล้วถ้าเราจำได้นะครับอ่ามันเริ่มจากสงกรานต์ใช่ไหมที่เรากลับต่างจังหวัดกันนะครับ
อืมอืม
ไอตัวของเดลต้าเนี่ยกับโอเอ่อโอไมครอนเนี่ย
อ่า
ความแตกต่างคือไอตัวโอไมครอนเร็วนะครับ
อืมอืมแต่ไม่แรง
มันอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันอาจจะไม่ตรง
อืมแต่ไม่แรง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของจำนวนที่มันพุ่งขึ้นมาแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะได้รู้ action แล้วก็เรื่องของจุดที่ต้องเฝ้าระวังถ้าสมมติว่ามันพุ่งมาเยอะๆนะครับ
อืมอืมอืม
เอ่อแล้วรอบที่แล้วเนี่ยนะครับสำหรับตัวของเดลต้าเนี่ยผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับก็คือหลังสงกรานต์เนี่ยหนึ่งเดือนนะครับ ยอดของจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยพุ่งขึ้นจากประมาณ สองสาม พันนะครับ
อืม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 
สองสามพัน เนี่ยมันพุ่งไปหมื่นหนึ่งพี่
อืมอืม
นะครับ
step แรก
ก็ตลาดหุ้นตกใจนะครับเพราะว่าอยู่อ่ะแสดงว่าแม่งระบาดแล้วดิใช่ไหม
<laughs> เออเออระบาดแล้วอยู่ต้น
นะครับอ่าตลาดนี้กระแทกแรงนะครับกระแทกแรงก่อนที่จะฟื้นอ่าฟื้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าด้วยเรื่องอะไรนะครับอาจจะเป็นการคุมสถานการณ์นะครับถ้าคิดในแง่ร้ายก็คือเอ๊ะมันนับยอดหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรื่องของการตรวจการรักษาการคัดกรองในช่วงนั้นเนี่ยยังมีปัญหาอยู่
อืมอืม อืม
นะครับตัวเลขก็ตกไปสักประมาณหนึ่งเดือน
อืม
หลังจากกลางมิถุนาเนี่ย เละเลยครับพี่
อืมอืม
นะครับเละเลย
ใช้เวลากี่เดือนนะใช้เวลากี่เดือนนะจากจากไอ้หมื่นแรกอ่ะ
จากหมื่นแรกเหรอครับใช้เวลาเดือนเดียวครับพี่
อ๋อโอเคก็คือ
เดือนเดียวเดือนเดียว
เออเออเออ
นะครับเดือนเดียวเนี่ยไล่ขึ้นมานะครับไล่ขึ้นมาแล้วมันพุ่งไม่หยุดเลยนะครับไอ้ไอ้อันนี้เขาเรียกระลอกที่สี่
อืมอืมอืม
นะครับระลอกที่สี่นะครับแล้วมันไปพีคเนี่ยกลางเดือนสิงหา
อืมอืมอืมเราก็ bottom แถวนั้น
นะครับเพราะฉะนั้นถ้านับรอบ อ่ะถ้าถ้านับรอบจากสงกรานต์นะครับหลังสงกรานต์ไปเนี่ยก็ประมาณสี่เดือนในแง่ของการเข้าสู่จุดสูงสุดนะครับตลาดหุ้นเหมือนเก่งนะครับพี่
อืมอืม อืมอืม
bottom พอดี
อืมก็ทำพอดี
Bottom พอดีแล้วก็มีการตีกลับนะครับขึ้นไปเรียกว่าทำ high ด้วย ซึ่งก็เป็นลักษณะของการเรียกว่าตอบรับกับในเรื่องของการล็อกดาวน์นะครับ จุดที่รัฐบาลเนี่ยเริ่มใช้ในเรื่องของมาตรการล็อกดาวน์ก็คือยอดของผู้ติด จำนวนของผู้ป่วยเนี่ยต่อวันพุ่งขึ้น หนึ่งหมื่น นะครับ
อืมอืมอืม
แต่รอบนี้อาจจะ มากกว่านี้นะครับรอบนี้ผมคิดว่าต้องมากกว่านี้ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการ
อืมอืมอืม
Home Isolation ป่วยแล้วไม่ติดนะครับแถมอีกอันนึงที่
มาช่วย
บางคนนักวิชาการเขาไม่ค่อยนับกันนะครับคือคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
อืม
นะครับมันไม่มันไม่มานับใหม่ครับพี่
อืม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 
เพราะฉะนั้นจำนวนของผู้เสียชีวิตรอบนี้มันเลยไม่เยอะเพราะว่าคนที่อ่อนแอคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็คือหายไปละ
อืม ไปแล้วไปตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว อืมไปตั้งแต่รอบที่แล้ว
ใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้รอบนี้ไอ้รอบนี้ก็คือจะเป็นความเสี่ยงเนี่ยก็คือเด็กนะครับซึ่งเด็กเนี่ยปัญหาคือก็ต้องไป Home Isolation กับพ่อแม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังนิดหนึ่งและใครที่มีบุตรหลานเนี่ยนะครับผมว่า
อืมอืม
ต้องไปฉีดอ่ะพี่นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยปัญหาคือหนึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับถ้ามันกระตุกขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยทรายจะไม่ค่อยดีละ
อืมอืมอืม อืมอืม
นะครับเพราะหลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับยอดมันจะพุ่งแล้วชันมากซึ่งใช้เวลาสี่เดือนถึงจุดพีคแล้วก็ล็อกดาวน์ถึงจะกดตัวเลขลงมา
อืม อืม อืม
นะครับ
จากรูปเนี่ยพี่สรุปพี่สรุปว่าวันท้ายสุดเนี่ยของ peak อ่ะจุด peak ของของคนติดเชื้อ ก็คือจุด bottom ของตลาดเหมือนกัน
ครับ ใช่
อืมเพราะฉะนั้นถ้ารอบนี้โอไมครอน peak เร็ว
ครับครับ
จบเร็ว
จบเร็ว
ก็ไม่น่ากลัว สำหรับตลาดหุ้นเพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเมื่อกี้ก็คำนวณแล้วไม่น่าเยอะเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
รอบที่แล้วเนี่ยเอาคนที่อ่อนแอเอาคนที่อายุหกสิบไปหมดแล้วตอนนี้เป็นรุ่นที่เด็กถูกไหม
ไปหมดแล้ว ใช่เป็นรุ่นที่เด็กถูกนะครับแล้วก็มีเรื่องของวัคซีนอะไรพวกนี้นะครับก็ทำให้เรียกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้ป่วยหนักอ่ามันลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์เนี่ยตอนนี้
อืมรุ่นที่เด็ก อืมอืม ก็อาจจะเบาลง อืมอืม
ก็ดูแค่ว่ายอดคองเตียงยอดสีเหลืองยอดสีแดงเนี่ยมันวิกฤตไหมทรายดีที่สุดมาจากไหนรู้ไหมครับพี่
อืมอืมอืม
เพจเส้นด้ายเลย
เออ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 ตามดูที่นั่น
เออรอบนี้รู้เลยเฮ้ยคนมีปัญหาแล้วเว้ยตัวเลขพุ่งมาเลยทันทีนะครับหลังจากเพจเส้นด้ายประกาศ
เออ เฮ้ยพี่พี่พี่เป็นแฟนคลับพี่พี่ไดนาอยู่พี่ไดนาก็ทำดี
ใช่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 อันนั้นแหละถ้าเขาเมื่อไหร่ประกาศแบบเฮ้ยเริ่มมีปัญหาเริ่มวิกฤตเนี่ยสองสามวันตัวเลขตามอะไรพี่เพราะนั้น leading indicator ที่ดีที่สุดเนี่ยตามเพจเลยครับพี่
เออ อืม อืมอืมตามเพจไป
เขาเขาเพราะว่าตัวเลขปัญหาคือกว่าจะรวมกว่าจะพับบิกอ้าวเกียร์ตัวเลขหน่อยอะไรพวกนี้เพราะนั้นกว่ามันจะมาเนี่ยมันช้ากว่าเพราะนั้นสัญญาณเนี่ยคือหน้างานนะครับหน้างาน
เออ เออ อืม อืมอืม แต่ว่าโดยรวมๆโดยรวมๆเนี่ยเทพคำนวณก็มองว่ารอบนี้ไม่น่าไม่น่าจะหนักเท่ารอบที่แล้วถูกไหม
ทีนี้มีอีกอัน ครับ ใช่ใช่ใช่ไม่น่าหนัก
น่าจะมีล็อกดาวน์ไหมในความเห็น
ล็อกดาวน์ผมว่าถ้าล็อกเนี่ยมันจะเป็นช่วงมีนาครับพี่
อืมถ้ามันไม่ลงใช่ไหม
ล็อกไม่ให้ใช่ล็อกไม่ให้คนกลับต่างจังหวัด
อืมอืมเมษาพูดง่ายๆประมาณเมษา
เพราะปัญหาคือเพราะปัญหาคือถ้ากลับต่างจังหวัดเนี่ยเดี๋ยวมันวนลูปเดิมกลับมาเนี่ยโอ้โหอันนี้ปัญหาใหญ่เลยพี่เพราะว่าจำนวนมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นแล้วก็วงมันก็จะกว้างขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าทรายถึงเดือนมีนานะครับต้นเดือนเนี่ยไอ้ตัวเลขคุมได้เริ่มกดกลับลงมาเนี่ยอันนั้นน่ะดี
อืมอืมอืม ดิ อ่าอ่าก็ไม่น่ากลัว อืมอืมโอเคโอเค
นะครับอันนั้นดีอ่ะแล้วผมไปเอาตัวเลขของ มืออาชีพเลยรอบที่แล้วเขา forecast ดีมากนะครับก็คือกรุงศรีนะครับสำนักวิจัยของกรุงศรี
อืม
คือรอบที่แล้วเนี่ยเขา forecast จุดพีคแล้วก็จำนวนของผู้ติดเชื้อจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยได้แม่นนะครับแม่นเลยแม่นเลยนะครับเพราะนั้นเราก็ดูเขาหน่อยนะครับว่าเขามองอย่างไรนะครับเขามองว่า
อืม อืม
จุดที่ แย่ที่สุดก่อนนะครับจุดที่แย่ที่สุดเนี่ยมันจะอยู่ เอ่อมันจะอยู่
กุมภา ปลายกุมภา
ต้นเดือนนะครับประมาณกลางประมาณต้นเดือนกุมภาครับพี่
เออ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 วาเลนไทน์
ถ้าสถานการณ์แบบเละเลยนะพี่
อืมวาเลนไทน์
นะครับ เละเนี่ยก็คือทะลุสามหมื่น
อืมอืม
นะครับอันเนี้ยมันจะมันจะจบเร็วอ่าเพราะว่ามันต้องกดให้ตัวเลขลงใช่ไหมเพราะนั้นไอ้เรื่องของการล็อกดาวน์การจำกัดพื้นที่เนี่ยมันจะเข้มข้นขึ้น
อืม อืม อืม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 
อ่าแต่ถ้าสมมติหมื่นห้าถึงสองหมื่นไม่เกิน
อันนี้ไม่เป็นไร
ไอ้อันเนี้ย โน้ตไว้แล้วกันเป็นเคสที่เจอแน่ๆนะครับพี่
อืมอืม
เพราะมันเป็นเพราะมันเป็น worst case และเป็น base case ที่แบบเราเจออยู่แล้วนะครับอ่าก็
อืมอืมอืม
หมื่นห้าถึงสองหมื่นไม่เกินเนี่ยอันเนี้ยปัญหาจะไม่เยอะมากแต่ว่ามันจะช้า
ใช่จะเบา จะเบานะ
มันจะช้าก็คือมันจะไปพีคเนี่ยประมาณต้นเดือนมีนา
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆกดลง ครับอ่านะครับไอ้กรณีดีที่สุดก็อยู่สักประมาณหมื่นหนึ่งอ่าซึ่งตอนนี้มันทะลุหมื่นแล้วไงพี่
อืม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 
นะครับเราก็เลยคิดว่าเอ้ยมันไม่น่าจะไม่น่าจะไหวอาจจะไปหมื่นห้าใกล้สองหมื่นนะแล้วก็ถ้าไม่ทะลุสองหมื่นเนี่ยไอ้เคสเนี้ยน่าจะเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดนะครับสำหรับรอบนี้
อืมอืม เพราะฉะนั้นสรุป
เพราะนั้น
สรุปก็คือว่าเราก็ยัง ยังไม่กังไม่กังวลกับตลาดหุ้นมากนะถูกไหมณขณะนี้
ไม่มากใช่ไม่มาก
อืมไม่มากไม่มาก ฝรั่งมันก็ยังซื้อต่อนะมันก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไร
นะครับยังไม่มาก ซื้อ
ดูกูดูแล้วคงไม่มีอะไรมากอืมโอเค
ใช่ใช่ใช่ ครับ แล้วข้อดีสำหรับรอบนี้ก็คือคือพออันนี้อันนี้แบบคือพูดด้วยตัวเลขนะพี่ไม่ได้แบบเรื่องของอะไรนะ
อืม
คือพอเราเคยผ่านจำนวนผู้เสียชีวิตสองร้อย สามร้อยมาแล้วอ่ะ ไอ้ร้อยหนึ่งเนี่ยเราก็กังวลนะพี่แต่ว่าถ้าร้อยหนึ่งไม่ได้เกินร้อยมากๆเนี่ย คนจะไม่ตกใจ
แต่ว่าพี่พี่คิดว่านะเหมือนที่เทพคำนวณบอกอะพี่ว่าตัวตอนรอบเนี้ยตัวเลขผู้เสียชีวิตไม่เยอะเพราะว่ามันกวาดไปเยอะแล้ว
ครับ ใช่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 
เออตัวเลขไม่เยอะละไม่น่ากลัวคือตอนเนี้ยแทบจะเรียกว่าปัจจัยเรื่องโอไมครอนถ้าเทียบกับตลาดหุ้นนะไม่น่าไม่น่ากังวลเลยไม่น่ากังวล
ใช่ ครับ ไม่น่ากังวลเพราะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเราเห็นพีคประมาณมีนาเนี่ยหุ้นท่องเที่ยวหุ้นเปิดเมืองต้องเก็บ
อืม น่าจะมา อืมน่าจะมาพี่ก็ว่างั้น
ใช่ นะครับมิ้นอ่า เอโอ
อ่า
ที นะครับ
อ่า
เดือนมีนาน่าเก็บมาก
เออ
ปลายกุมภา นะครับน่าเก็บนะครับเพราะว่า
อืมอืม
เห็นไทม์ไลน์แบบนี้แล้วโอเคเลยเต็มที่ก็ต้นเดือนมีนาเนี่ยนะครับแล้วถ้าตัวเลข
ถือสักเดือนหนึ่งถือสักเดือนหนึ่งก็น่าจะจบน่าจะไม่ไม่ไม่
ใช่ นะครับแล้วก็อาจจะยอมเสียวันสงกรานต์ไปอ่ะก็คือรัฐบาลไม่เปิดให้คนกลับแล้วเดี๋ยวไปหาวันหยุดชดเชยเอาผมว่าอันนั้นเป็นเคสที่ดีนะครับเพราะว่าดีกว่าให้คนแบบไปแออัดหรือว่าให้เกิดปัญหาที่หลัง
อืมอืม อืมอืม
นะครับเพราะว่ายังไงบรรยากาศท่องเที่ยวเนี่ยถ้าตัวเลขมาคนก็ไม่อยากเที่ยวอยู่ดีเพราะฉะนั้นแบ่งซอยหยุดดีกว่า
ใช่ เหมือนเหมือนช่วงเนี้ย เหมือนช่วงเนี้ย
อ่า
วันวันนี้พี่ไปที่ห้างบาบางมากเลยบางมากเลย
เงียบ ใช่แล้วแล้วแล้วอย่างผมขับรถผ่านนะพี่ฝรั่งมาเที่ยวอ่ะผมก็ยังรู้สึกเลยแม่งมาเที่ยวช่วงนี้เที่ยวอะไรวะ
เออ เออ เออเออ
มันไม่สนุกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไอ้เรื่องของการเอ่อท่องเที่ยวหรืออะไรเนี่ยผมว่าเอ่อตัวเลขต้นเดือนมีนาเนี่ยผมว่าเราก็น่าจะเห็นท่าทีรัฐบาลแล้วว่าจะคุมเข้มข้นไหมแล้วก็จะเอ่อล็อกหรือเปล่าผมว่าเดือนมีนาเนี่ยรัฐบาลยังไงก็ต้อง action อยู่ดี
อืมอืมอืมช่วงสงกรานต์เดาว่าช่วงสงกรานต์นะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า ใช่ใช่ ยังไงเอาก่อนสงกรานต์แน่นอนพี่
อืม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 
นะครับเพราะฉะนั้น peak สุดเต็มที่เลยต้นเดือนมีนานะครับสำหรับรอบนี้นะครับแล้วก็ถ้าพุ่งเร็ว
อืมอืม คำคำแนะนำก็คือเก็บหุ้นท่องเที่ยวได้
ใช่ต้นเดือนเอ่อปลายเดือนกุมภา
เปิดเมืองเปิดเมืองเรียกว่าเปิดเมืองแล้วกัน
ใช่ครับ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  อ่านะครับทีนี้เราก็ยังตามต่อในเรื่องของตัว net buy net sell ของตัวฝรั่งนะพี่
อืมอืมอืม
นะครับ จากสัปดาห์ต้นปีนะครับเปิดต้นปีมาเนี่ยนะครับสัปดาห์ที่แล้วเขาเก็บอะไรบ้างเขาเก็บสผนะครับพี่
อ่า เก็บพลังงาน
เขาเก็บปตทเก็บ Advance อยู่ดีนะ
สื่อสาร
จี พี เอส ซี ก็ยังเก็บต่อนะพี่
ไฟฟ้า โอ้นี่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 คือโลกเก่าเลยนะเนี่ยโรงพยาบาลพลังงานสื่อสารธนาคารไฟฟ้า
ใช่ ใช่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 
ถูกไหม
ใช่
เออเก็บโลกเก่า
คือขาย tech กับพี่รอบนี้เขาขาย tech แล้วมาเข้า
เออ
ธุรกิจแบบยั่งยืนหรือว่าพวกแบบ low เขาเรียกอะไรนะเอ่อ high yield
เขาเขาเรียก value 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 stock
เอา value stock อ่าได้ได้นะ
<laughs> เรียก value stock กับ
ครับเนี่ย
tech stock
นะครับ ใช่ เค ซี อี ก็ยังโดนขายต่อนะพี่
มันสูงแล้วมันสูงไอตัวที่สูงสูงรอบนี้โดนหน่อยนะเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วเขาก็
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
take profit
ครับอ่าเพราะนั้นก็ตามชุดนี้ไปพลังงานนะครับแล้วก็
เออ
จี พี เอส ซี ก็ยังสวยอยู่อ่ะย่อลงมาผมว่าก็ไม่ได้จะแย่มากแบงค์เนี่ยเก็บเยอะเลยนะ
โอเค เออเออยาวทุกตัว
K-Bank เอส ซีบีบีบี
ทุกตัว
แอล เนี่ยโอ้โหยกแผงเลย
เออ
นะครับอ่าแล้วก็ ซี พี เอ็น ก็เล็งไว้หน่อยนะครับเขามีเก็บเหมือนกันนะขนาดตอนนี้
เอออันนี้อันนี้เปิดเมือง เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพี่สรุปว่าหนึ่งเราไม่น่าจะกังวลโอไมครอนมากนัก
ใช่ ครับ
นะครับสองก็คิดว่ามันเอ่อพีคสุดก็น่าจะอยู่สักหมื่นหมื่นสองหมื่น
พีคสุด
แล้วคนเสียชีวิตก็ไม่เยอะ
ผมว่าถ้าสักหมื่นห้าเนี่ย
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
นะครับ ประมาณหมื่นห้ากำลังรับได้นะครับน่าจะดี
เออผู้เสียชีวิตไม่เยอะ หุ้นที่ฝรั่งเก็บเขาเข้าเขาเข้าหุ้น
ครับ ใช่
value ซึ่งเรามีเต็มเลยตั้งแต่กลุ่มปตท
แบงค์
สื่อสารไฟฟ้าแบงก์
ครับ ใช่
อันเนี้ยจะอยู่ในพอร์ตจนกว่าฝรั่งจะขายถูกไหมมันก็จะเข้มเก็บสะสมของมันไปเรื่อยๆนะ
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะครับอ่าเพราะนั้นรอบนี้ก็ยังเหมือนเดิมก็คือเอ่อตัวของตลาดหุ้นเองเนี่ยนะครับเดี๋ยวนะ
เออโอเค
ไอตัวของเซ็ตเนี่ยนะครับก็ไปเอ่อเรียกว่าขายกันในช่วงวาเลนไทน์อ่ะเหมือนเดิมนะครับที่เคยเล่าให้ฟังเพราะว่า seasonal มันอยู่ช่วงนั้นนะครับ
อ่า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  อ่า
seasonal เนี่ยมันอยู่ช่วงนั้นนะครับสำหรับตัวของ SET Index นะครับแล้วก็ดูอีกทีนึงว่าหลังหลังวาเลนไทน์เนี่ยมีอีเวนต์หรือว่ามีเอ่อเรื่องอะไรนะครับแทรกเข้ามาเพราะว่า ผมไปดูเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อนะครับพี่อ่ะอันนี้เล่าให้ฟังหน่อยละกัน
อืมอืมอืม
คือในอดีตเนี่ย เกือบร้อยปีนะครับเกือบร้อยปีเงินเฟ้อมันมีพุ่งแรงๆเนี่ยสองครั้งนะพี่
อืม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 
แต่มันทำให้คนเนี่ยเป็นภาพจำครับพี่ว่าเฮ้ยเงินเฟ้อตลาดจะเละเงินเฟ้อมันไม่ดีเฮ้ยมันเกิดหนักหลักๆเนี่ยสองครั้ง
อ่าอ่า เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นถึงสิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอรอบนู้นอ่ะ
เคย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 อันนั้นมันเป็นเรื่องของสงครามพี่
อืม อ๋อเกิดสงคราม
อ่ามันมีมันมีเรื่องของสงครามนะครับเข้ามาแต่ละลอกแรกเนี่ยเป็นเรื่องของตัวตะวันออกกลางนะครับอ่าที่
อืม
เกี่ยวข้องกับน้ำมันขึ้นจาก สองสาม เหรียญไปห้าเหรียญสิบเหรียญ
อืมอืม
ในยุคแรกอ่าประมาณปีหนึ่งเก้าเจ็ดสาม
อืมอืม
หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ก็ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันพุ่งนะครับอ่าหุ้นมันก็ลงแรงเพราะว่าโลกมันไม่เคยเจอไงครับพี่
อืมอืม ดูดูจากตารางที่เทพคำนวณมาให้ดูเนี่ยที่เรากำลังยืนอยู่เนี่ย
นะครับ อ่า ใช่
ก็เป็นตัวเลขเงินเฟ้อที่สูงที่สุดในรอบสามสิบห้าสิบหกสิบปีเหมือนกันนะถูกไหม
ห้าสิบปีใช่อ่าแต่ว่าที่เอามาให้ดูเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าพอเราไปไล่
นะ
timing มันครับพี่ ระยะเวลาจริงๆเนี่ยจากจุดต่ำไปหาจุดสูงเนี่ย สองปีครึ่ง
อืมอืม
ถึงสามปี
อืมอืมอืม
นะครับรอบแรกเนี่ยสองปีครึ่งรอบที่สองสามปี
อืมอืม
นะครับแล้วเอารอบเนี้ยจาก low ก็คือไตรมาสที่หนึ่งปีสองพันยี่สิบปีที่เกิด
อ่าอ่าอ่า
นะครับบวกไปสองปีครึ่ง
อืมอืม
เงินเฟ้อจะ peak ไตรมาสที่สาม
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยเต็มที่เลยโดน
ปีปี
ไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสที่สองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผ่านจุด peak แล้วเข้าไตรมาสสามตลาดขึ้นแล้วครับ
อืมอืม อืมปีนี้นะปีนี้นะ
ใช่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 เพราะฉะนั้นครึ่งหลังเนี่ยผมว่าสนุกแหละ
อืมอืม อืม
นะครับแต่ว่าครึ่งแรก
คือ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  คือพี่บอกพี่พี่ พี่พี่คิดว่าปีเนี้ยตลาดหุ้นอาจจะดูจากตัวเลขแล้วจะไม่ไปไหนแต่ข้างในเนี่ย มีสวิงแรงแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยน่าจะสนุกแล้วปีนี้
หุ้นใหญ่ด้วยแล้วหุ้นใหญ่ด้วยมันมันมันต้องเอาหุ้นพี่
เออน่าจะสนุก
<laughs> อย่างที่เราคุยกันคือฝรั่งรอบนี้มันต้องเก็บหุ้นเพราะว่ามันขายเทคแล้วมันไม่มีเงินไปลงพี่ไม่รู้จะเอาเงินไปลงที่ไหน
เออแล้วมันจะ เออเออ โอเคก็โดยภาพรวมก็เงินเฟ้อก็ครึ่งหลังของปีก็เริ่มจะเริ่มหมดหมดคลายตัวลงคลายตัวลง
แผ่วแล้ว ใช่ใช่ใช่อ่าแล้วก็มันจะลงปุ๊บเนี่ยเราก็ไปดูอีกทีนึงว่ามันจะมี story อะไรไหมอีกปีหนึ่งอ่ะปีสองปีอะครับพี่ถึงจะกลับขึ้นมาใหม่
อืม โอเคโอเค
นะครับอ่าเพราะนั้นก็เป็นเรียกว่าวิวที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับเป็นภาพใหญ่หน่อยแต่ว่าไอ้ภาพย่อยเนี่ยก็อยู่หุ้นหลักๆไปนะครับตามฝรั่งนะครับตามฝรั่งไปนะครับ
เออเออ เออเออเออ ตามฝรั่งไปใน list นั้นนะใน list นั้นเล่นได้ทุกตัว
ใช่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 เน้นไป จี พี เอส ซี แบงก์ <laughs> บี
เออเออ
บี แอล อะไรพวกเนี้ยนะครับ
เออ
สบายๆเลยครับผม
ย่อลงมาก็ซื้อวันนี้ จี พี เอส ซี ลงมาเมื่อวานลงมาแปดสิบสี่มั้งก็ซื้อเข้าไปแค่นั้นเองครับ
ใช่ ใช่เอา เอาอย่างอย่างแอดวานซ์อย่างเงี้ยพี่แอดวานซ์นะครับถอยมาลึกหน่อยโอ้คนก็ตกใจแต่ว่าวันนี้ก็เปิดกระโดดหนีไปอยู่ดี
อย่า เอออย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ใช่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 เพราะฉะนั้นถ้าแบบตัวใหญ่อย่างเงี้ยผมว่าก็ตามเก็บไว้ตอนลงนะครับ
จับ อย่าไปกลัวลงตัวไหนลงลึกเสียบเสียบเล่นเลยครับไม่ต้องกังวลครับเพราะดูโครงสร้างแล้วเนี่ย
ใช่
มีผันผวนแน่นอน
ใช่ ครับ หมดแล้วครับพี่สำหรับสัปดาห์นี้เจอทีสัปดาห์หน้าครับผม
อืม โอเคโอเควันนี้วันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์สดเร็วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่เทพนนท์มีภารกิจประมาณสักสองทุ่มกว่าเนี่ย
ครับ
นะครับไม่มีไม่ตอบไม่ตอบคำถามนะครับขอบพระคุณมากครับทุกท่านที่ติดตามครับ
ครับผมขออนุญาตครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เปี๊ยกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ